ซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโนเป็นอาหารพืชดินดีอัดตัว
สวัสดีค่ะพบกับรายการเกษตรกร 555 อีกแล้วนะคะเกษตรกรอะไรนะ
ใบ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเกษตรกร 55 ปลดหนี้ชี้ช่องรวยนะคะ วันนี้นะคะหญิงนะคะมาเป็นพิธีกรเป็นครั้งแรกนะคะ เราพามาที่จังหวัดชุมพรค่ะ ชุมพรเนี่ยเขาปลูกทั้งยางทั้งปาล์มปลูกหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ จะพามารู้จักกับเกษตรกรท่านหนึ่งที่ใช้อีเขียวมาแล้ว 1 ปีนะคะ
เอาใหม่
วันนี้นะคะก็จะพามาที่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ที่นี่นะคะปลูกทั้งต้นยางต้นปาล์มสับปะรดปลูกหลายอย่างเลยค่ะเรามีเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะที่เขาใช้อีเขียวเรามาเนี่ยเป็นปีแล้วค่ะ แล้วก็ เชิญชวนว่ามาดูหน่อยสวนเขาค่ะ อยากจะอวดมากเลยว่าใช้อีเขียวเราดียังไงคะเดี๋ยวจะไปทำความรู้จักกับคุณพี่ท่านนี้กันค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมคือลุงแปลกนะครับเกษตรกรตัวจริงนะครับนี่คือต้นปาล์มนะครับที่
ลุงแปลก
ผมได้ใช้อีเขียวนาโนนะครับและใช้มาประมาณ1 ปีนะครับก็เห็นถึงว่า ผลดียอดเยี่ยมเลยครับขอบคุณที่ว่าวันนี้คุณหญิงนะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน
ต้นปาล์มนี่ปลูกมาปีนึงแล้วเหรอคะ
ต้นปาล์มนี้ประมาณ15 เดือน
15 เดือนอ๋อแล้วก็ใช้อีเขียวตั้งแต่แรกเลย
15 เดือน แต่ เราเพิ่งจะมาใช้อีเขียวเนี่ยประมาณ1 ปีหรือ12 เดือน
1 ปี
ก็เห็นผลได้อย่างนี้ เห็นผลได้อย่างนี้ พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นท่านใดนะครับที่คิดว่าอยากจะมีพืช ที่เป็นของเกษตรกร ได้ผลแบบนี้ ท่านสามารถที่จะ ใช้อีเขียวนาโนได้
ไหนให้ดูหน่อยค่ะคือปกติแล้วปลูกต้นปาล์มเนี่ยมันต้องขึ้นแบบไหนแล้วใช้อีเขียวแล้วมันดียังไงคะเนี่ย
ปกติถ้าเราไม่ใช้เขียวนาโนเนี่ยต้นปาล์มใบก็จะสีเหลืองๆแบบนี้นะครับแบบที่ว่าเหลืองแล้วจะโตช้า
คือเยอะเต็มไปหมด
ถ้าจริงๆแล้วถ้าเราไม่ใช้เขียวนาโน ก็จะต้นประมาณแค่นี้
อ๋อ15 เดือนถ้าไม่ใช้เขียวจะต้นเท่านี้
15 เดือนถ้าไม่ใช้เขียวนาโนจะต้นขนาดนี้จากสวนที่ใกล้เคียงที่เขาไม่ได้ใช้เขียวนาโน
อ๋อ อ๋อ ที่ลงพร้อมกัน
แต่สวนของ สวนของลุงแปลกเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้น้องหญิงได้มาถ่ายทำ
อ๋อ
แต่ด้วยบังเอิญที่ว่าเจอกันแล้วก็อยากจะอวดว่าผลของ
อวดกันซะหน่อยโอ้มดแดงนะคะ
มดแดงนะครับมดแดงนี่เป็นมดแดงที่อยู่ประจำต้นปาล์มนะครับ
อ๋อ
แต่จะไม่อยู่แถวกรุงเทพนะครับจะอยู่แถวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรท่านใด
<laughs>
อยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นก็หันมาใช้อีเขียวนาโน ปุ๋ยดีอย่างเดียวก็คืออีเขียวนาโน
อ๋อเล่าหน่อยดีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่แปลกใช้ เคยปลูกต้นปาล์มอยู่ก่อนหน้านี้แล้วไหมคะ
เคยปลูก
เคยปลูก
แต่ก็
แล้วเป็นยังไงบ้าง ไม่ใช่ล็อตนี้เนาะ
ไม่ใช่ล็อตนี้
อ๋อ
ก็เห็นถึงว่าเราเปลี่ยนใช้ปุ๋ยหลายอย่างมาก
อืม
อะไรใครว่าดีเราก็เอา
อ่า
แต่แล้วมันก็มาเจอของดีก็คือชุดนี้
อ๋อ
ชุดของอีเขียวนาโน
อ๋อทดลองปลูก
นะครับ จริงๆแล้วอย่าไม่น่าจะไปเรียกเขาอีเขียวนะครับน่าจะเรียกเขาคุณเขียวมากกว่า
<laughs> ได้ทั้งสองแบบค่ะตัวเดียวกัน
น่าจะให้เกียรติเขาหน่อย นะครับ เพราะว่า คำว่าอีเขียวเนี่ยถ้าภาษาใต้บ้านผมจะรู้สึกว่า ไม่นิ่มนวล
<laughs> อื
นะครับ
ม
ก็จะเรียกเขาว่าคุณเขียวนะครับ
ถ้าเราลงทางใต้เราใช้คุณเขียวดีกว่าเนาะอ่า
ครับ ครับใช้คุณเขียวนะครับ
<laughs> อันนี้ปาล์มที่ปลูกเนี่ยค่ะพี่แปดปลูกพื้นที่เท่าไหร่คะ
ปลูกชุดนี้ก็จะมองไปได้ทุกต้นเลยว่าจะเสมอกันหมดเหมือนกันหมดสวยเหมือนกัน
กี่ไร่กี่ไร่
ตรงนี้แค่4ไร่ก็จำนวน
ตรงนี้แค่ 4 ไร่
98 ต้นต่อ1ไร่
อืม
นะครับนี่คือของจริงนะครับ
98ต้นต่อ1 ไร่
98 ต้นต่อ1ต่อ4ไร่
4 ไร่ก็เกือบ400ต้นเนาะ
ไม่ใช่4ไร่เนี่ยประมาณ98 ต้น
อ๋ออ๋อเก้าสี่ไร่98 ต้น
ใช่ ต้นนึงก็ประมาณ20กว่าต้นไร่ต่อไร่
อ๋อ อืมแล้วปลูกปาล์มอย่างเดียวเลยไหมคะ
ปลูกปาล์มด้วยแล้วก็
มีใช้ปลูกพืชอะไรบ้างที่ลุงที่แปลกทำทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ที่เห็นอยู่นะครับก็ด้านหลังของสวนปาล์มก็จะเห็นเป็นสวนยางพารานะครับอันนั้นเราก็ใช้ปุ๋ยเขียวนาโนเหมือนกัน
อ๋อ ด้านหลังมียางพารานะคะ
ใช้ปุ๋ยเขียวนาโน ครับใช้ฉีดนะครับใช้ฉีดต้นฉีดลำต้น ผลของเขียวนาโนถ้าเราฉีดต้นยางจะทำให้หน้านิ่ม
อืม อืม
กรีดง่าย
อืม
น้ำยางออกเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ต้องการอยากจะ ให้ยางหน้านิ่ม แล้วก็กรีดได้น้ำยางมากๆก็ใช้เขียวนาโนนะครับฉีดตามลำต้น
อืม งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูต้นยางอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้ดูต้นปาล์มไปก่อนนะคะ
ครับ
อ่าโอเค
เดี๋ยวก็จะไปดูต้นปาล์มนะครับต้นยางครับ
ค่ะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ
คิวอยู่ด้านโน้น